ใช่ไหมครับในการที่จะ คิดเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างการออกแบบและการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราต้องมีออฟฟิศที่ออกแบบที่เข้มแข็งฮะต้องมีทีมสถาปนิก เก่งๆวิศวกรเก่งๆมาทำกันเก่งๆนะครับเพื่อที่จะ สร้าง จินตนาการให้เป็นจริงครับ ผมมีออฟฟิศออกแบบที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับที่กรุงเทพนะครับ แต่ไม่มีออฟฟิศไหนที่ผมมีความสุขเท่าที่นี่ครับผมมีห้องทำงานผมข้างบนนะครับนั่งสเก็ตอยู่ข้างบน ในรายการน้องๆที่เป็นดีไซเนอร์เป็นวิศวกรสถาปนิกเขาจะมีห้องทำงานของเขาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบื้องหลังครับว่าออฟฟิศออกแบบที่นี่เป็นยังไงครับ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมทางความคิดนะครับ สถาปนิกก็ทำงานที่นี่นะครับบรรณากรก็ทำงานที่นี่วิศวกรทำงานที่นี่รวมถึง ซี เอ็ม นะครับผู้ผู้ควบคุมงานก่อสร้างครับเชิญครับข้างในนะครับเป็นออฟฟิศในสวนนะครับจะถ้าเข้าออฟฟิศเนี่ย <laughs> ดูต้นสาระ แล้วก็ดูต้นพลูด่างโอ้โหสวยมากเลยเชิญครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ออฟฟิศสถาปนิกวิศวกรของชีวาแซงค์ชัวรี่ครับทุกอย่างเริ่มจากที่นี่ครับจะรกๆนะครับเต็มด้วยหนังสือหนังหาเต็มด้วย material ต่างๆครับ ตรงนี้ก็ จะมี ห้องประชุมอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างนอกนู้นนะ ก็ ก็จำลองตัวตนของผมอะครับจะมีภาพ perspective ของทั้งโครงการอยู่นี่นะครับเพื่อเตือนสติเราว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ชีวาชาเล่ที่เราที่เราที่เราจะดูเนี่ยดูที่นี่ครับหลังที่หนึ่งสองแล้วก็ลามไปนี่นะครับครับในการที่เราจะออกแบบเนี่ยสถาปนิกก็จะ มีการบ้านนะคือเขาต้อง เห็นภาพทุกอย่างไปอย่างนี้ครับ เหมือนกับเสร็จแล้วนะครับ แล้วเจ้าของบ้านจะเข้ามายังไงจะจอดรถที่ไหนจะปลูกต้นไม้อะไรนะครับจะตั้งน้ำพุน้ำสวนที่ไหนนะ น้ำพุน้ำตกรั้วเป็นยังไงครับนี่คือนี่คือชีวาชาเล่ มีทั้งบ้านสองชั้นและชั้นเดียวนะครับก็ เราใช้เวลากับห้องแบบนี้นานเท่าไหร่ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในไซต์งานก็จะมาแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้เวลากับที่นี่อย่างลวกๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ที่นี่ปัญหาที่นี่คือเนื่องจากเราใช้ งบประมาณที่จำกัดมากๆนะครับเราทำคอนโดราคาห้องละ เจ็ดแปดแสนนะครับที่ไม่มีใครเขาทำกัน เราทำบ้านราคาสามล้านกว่าบาทที่เขาขายกันห้าล้านเจ็ดล้านสิบล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยกระเบื้องทุกแผ่น อิฐทุกก้อนนะครับ ปูนซีเมนต์ทุกถุงมีความหมายครับแล้วก็ เราจะไม่ต้องเห็นภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือภาพเรียกว่าเป็นภาพ สาม ดี นะครับ ก็ใช้เวลาเยอะครับ จากนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าสู่เรื่อง interior นะครับเพราะภายนอกสวยแล้วภายในต้องสวยด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู interior ครับ ในขั้นตอนของการพัฒนาที่ดินหรือ real estate development เนี่ยนะครับขั้นแรกคือการวางผังก่อน master plan ว่าถนนจะเป็นยังไงบ้านแต่หลังตรงไหนท่อระบายน้ำสายไฟระบบต่างๆ infrastructure หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มทำการออกแบบ ทางด้านสถาปัตยกรรม นะ พอสถาปัตยกรรมเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่เรื่องการออกแบบทางวิศวกรรม การก่อสร้างระบบ prefabricate นะฮะสำเร็จรูป ระบบ ซี เอ็ม Construction Management จะเข้ายังไงจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนี่ฮะที่กำลังผมทำงานร่วมกับพวกสถาปนิกอยู่ก็คือ Interior นะครับ งั้นเราจะจำลองเลยว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ย mood and tone ของเขาคืออะไรนะครับแล้วเราก็จะขึ้นจอนี่นะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นร่วมกันว่า เราจะไปทิศทางนี้นะ นะครับแต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถ ควบคุม ทรัพยากรทางเวลา นะครับแรงงานการเงินเนี่ยเพราะเราทำบ้านราคาประหยัดมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบฮะ กระเบื้องทุกแผ่น ปูนซีเมนต์ทุกถุงนะครับอิฐทุกก้อนมีความหมายหมดนะครับเดี๋ยวขึ้นดูนะไหนลองลองลองดูเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็แก้กันนะครับ แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกครับจนกระทั่งเราคิดว่าโอเค น่าจะดีสุดสำหรับบ้านราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่นแล้วนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าคนทำอย่างเราน้อยครับไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้เพราะว่ามันเสียเวลามากนะครับเราใช้ทรัพยากรทางด้านบุคคลมากเหลือเกินเราใช้สถาปนิกเปลืองมากที่นี่ครับ เป้าหมายเราคือตกแต่งให้ได้ในราคาห้องละประมาณ หกหมื่น บาท นะ หกหมื่น หกหมื่นห้าพัน บาทต่อห้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีบ้านอยู่สามห้องท่านก็คูณไปเลย ทั้งหลังตกแต่งประมาณ สองสามแสนบาทนะครับซึ่งเป็นความเนี่ยตรงนี้ผมชอบมากเลยผมชอบตัวนี้ ถ้าห้องละห้องเราประมาณ หกหมื่น ก็เป็นขนาดนี้ นะครับเป็นค่ากลางนะครับ ก็ มหากาพย์ยังไม่จบฮะ ยังยังอีกเยอะแต่เรามาได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งเราก็ คลำไปคลำมากัน สี่ห้า เดือนนะเนี่ยก็จะเห็นภาพพวกนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ภาพพวกนี้จึงสำคัญมากเลยเพราะทุกคนรู้ว่าจะต้องไปทางเนี้ยนะครับ แล้วเราก็ใช้แนวทางนี้ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่นี่ครับเราถึงสามารถทำคอนโดราคา เจ็ดแปดแสน ได้ไงครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือชาเร่หลังแรกครับ ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บความสะอาดแล้วนะครับขั้นสุดท้ายแล้ว เริ่มปรับดินนะครับ เอ่อเตรียมปลูกต้นไม้นะครับ ก็ สวยงามฮะ so far so good เป็นบ้านใน เขาใหญ่นะครับ ผมก็ เชื่อไหมผมไม่เคยมีบ้านนะครับ ผมอยากจะมีแล้วรู้สึกว่าผมอยากจะมีบ้านอีกเหลือเกินผมอยากจะมีลานกว้างๆอย่างนี้ครับบาร์บีคิวนะฮะหน้าหนาวนี่นะครับรับรองบ้านนี้ได้ฉลองคริสต์มาสฉลองปีใหม่ที่แน่นอนครับเพราะว่า อีกไม่เกินสิบวันเขาจะโอนกันแล้วหลังนี้ครับ ก็ เห็นทิวเขาอยู่ลิบๆครับบ้านก็ขนาดกำลังพอเหมาะพอดี พอเพียงกับการใช้ชีวิตครับผมว่าชีวิตมนุษย์เราต้องการแค่นี้จริงๆครับ บางทีเราไปอยู่บ้านแพงๆราคาห้าล้านสิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยผมก็เกรงฮะ จากตอนนี้ผมยืนอยู่นี้ก็เดินเข้าไปก็จะถึง ชีวปารตีนะครับชีวปารตีนี่ก็คือดนตรีกวีศิลปะก็จะเสร็จเหมือนกันฮะวันที่ห้าธันวาคมนะครับ ก็ ชื่นใจฮะนี่พวกสตาฟก็เริ่มเก็บละเอียดแล้วนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ครับจากบริเวณเฉลียงฮะก็เป็นห้องอเนกประสงค์ฮะกว้างขวางครับมีห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้องเลยฮะ ที่นี่บ้านนี้มีทั้งหมด สี่ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำอยู่นี่ครับ ห้องน้ำก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ เหลือแต่เก็บความสะอาดเท่านั้นเองนะฮะ สุขภัณฑ์ต่างๆ ตอนนี้ไฟฟ้า ไฟฟ้าประปาก็ เข้า พร้อมที่จะให้ คุณหมอเจ้าของบ้านได้เข้ามาเข้ามา พักหนีน้ำท่วม หนีเพียง สองจุดห้า ฝุ่นพิษ หนีความเครียดนะครับ จริงๆที่ไม่ต้องใช้แอร์เลยครับลมเอื่อยๆสบายๆนะครับ ดูชั้นสองครับเชิญครับ ครับจากบริเวณชั้นล่างขึ้นชั้นสองฮะชั้นสองนี่จะมีสามห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนเล็กเนี่ยตอนนี้ก็นี่เขาเริ่ม เคลียร์ ทำสะอาดห้องน้ำห้องน้ำเรียบร้อยนะครับก็ so far so good ครับ จากห้องนี้ก็ เห็นวิวทิวทัศน์ ของเขาใหญ่นะครับ ลมพัดโกรกเห็นที่เขาอยู่ลิบๆนะครับก็เห็นชีวาแซงค์ชัวรี่อยู่ไม่ไกลครับ ก็ สมบูรณ์ฮะสมบูรณ์แบบ บ้านราคาสามล้านกว่าบาท เจ๋งยอดเยี่ยมมากเลย
การเปลี่ยนแปลงจากวันแรกถึงวันนี้มีแต่ดีขึ้นดีขึ้น ไม่ว่าจะมาครั้งไหน จะได้รับความสุขเต็มเปี่ยม คือทั้งอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ที่นี่มีให้อากาศปลอดโปร่งสดชื่น การเป็นภูมิแพ้ที่เป็นมาตลอด ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวก็เป็นอีกนิมิตหมายหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า perfect นะคะ คือเป็นบ้านที่ เหมือนบ้านในฝันนะคะ มีรั้วเตี้ยๆ บรรยากาศเหมือนทางยุโรป แล้วก็สวยงามมาก พื้นที่ใช้สอยการจัด perfect ที่สุดละค่ะ
เมื่อย้อนกลับไปตึกหนึ่งอ่ะฝั่งนู้นนะคะ คือยัง ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็เห็นเป็นเสายังกำลังโครงสร้างยังยังก่อยังฉาบอยู่เลยค่ะ แล้วพอมาปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะมาก แบบกี่ตึกเนี่ยคือเหมือนยังนับอยู่เลยเนี่ยโอ้โหแล้วแบบเป็นอาณาจักรอะเป็นอาณาจักรแล้วก็ คือค่อนข้างที่จะครบในเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นแบบ community จริงๆอะค่ะ คือมันสามารถที่จะแบบว่าเราอยู่ที่เนี่ยด้วยธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ อาหารการกิน คุณภาพชีวิตที่ดี มันแค่นี้มันก็ทำให้เราแบบสุขภาพดีอะทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจอะค่ะมันมันมันสุดยอดจริงๆค่ะ
ผมอยู่ด้วยความฝันและความหวังครับ Hope and Dreams are free ใน ในวัย หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง เนี่ย ผมรู้สึก มีความสุขฮะ ผมได้ทำประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ จากเดิมที่ผมเป็นแค่อาจารย์สอนมหาลัย ผมก็เสียอายุแล้ว ผมทำให้คนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคน เป็นล้านคนมีความหวังที่มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ แล้วข้อสำคัญคือผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าทำได้จริงๆนะครับ วันนี้ก็ รู้สึก มีความสุขมากครับ ข้างหลังผมนี่เป็น ชีวาคลินิกการแพทย์แผนไทยนะฮะ ที่นี่ฮะที่จะทำเรื่องกัญชาอย่างถูกกฎหมายครับ เรามีใบอนุญาตถูกต้องครับ แล้วองค์ความรู้เนี่ย ก็จะส่งต่อไปให้ คนอีกเป็นหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนให้มีความเชื่อเหมือนผมครับ วันนี้สาระรู้คนรักบ้านก็เต็มอิ่มครับ ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ในแฟนเพจ Facebook คนรักบ้านครับ อย่าลืมนะครับ หนีน้ำท่วมอยู่กับผมที่นี่ นะครับ ปลอดภัยแน่นะครับ ที่นี่สูงจากระดับทะเลเนี่ย สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับ ถ้าที่นี่ท่วม ใบหยกทาวเวอร์ท่วมครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ